โยโย่สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้จะมารีวิวฮีโร่ตัวใหม่นะครับ Veres นะเป็น fighter assassin ที่เพิ่งเข้าไทยมาเลยครับมามาดูเลยว่ามันเป็นยังไงบ้างตัวนี้ผมจะรีวิว skill แล้วก็เรื่องการแบบแพ้ทางการแก้ทางหรือว่าสิ่งที่มันแพ้และสิ่งที่มันได้เปรียบอะไรพวกนี้ให้หมดเลยนะ ไม่รู้ว่าจะออกมาได้ดีแค่ไหนแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูช็อตนี้ก่อน เมื่อกี้แพนด้าพลาดนะให้มาโดนผมปั่นฟรีนะทีนึงนะครับแล้วก็โดนไปทีที่สองมันจึงเจ็บมาก อ่ะแล้วช็อตนี้ก็ได้ kill ไป ปึ๊บง่ายๆครับต้นเกมมันค่อนข้างได้เปรียบนะเพราะในช่วงเลเวลหนึ่งมันมี passive ช่วยแต่ว่าไปเทียบกับศัตรูตัวอื่นอย่างพวกโอเมนเงี้ยช่วงเลเวลหนึ่ง passive มันไม่ดีเท่าตัวนี้หรอก โอเคมาเราเริ่มจากที่ skill passive ก่อน skill passive เนี่ยน่าจะเห็นแล้วจะเป็นการตีเก็บชาร์จนะครับหากตีครบสี่ชาร์จ มันจะลบสถานะแล้วก็วิ่งเร็วด้วยนะเออแล้วมันก็จะปั่นได้แบบเมื่อกี้แหละปั่นเพื่อทำ damage แล้วก็ อ่าดูดเลือดได้ด้วยนะแล้วก็เอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งคือหากเรายิ่งเลือดน้อยเนี่ยมันจะยิ่งได้เลือดเยอะจากการปั่นถ้าเราปั่นโดนนะครับ อันได้เฉพาะฮีโร่นะ คือหมายถึงว่าถ้าปั่น creep อะ เลือดไม่เพิ่ม คือได้เฉพาะฮีโร่ต้องปั่นโดนฮีโร่อย่างเดียวถึงจะเพิ่ม ทีนี้เนี่ยเอ่อเรื่องของ skill เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบาย combo มันให้ฟังเมื่อกี้ทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วแหละตั้งแต่ต้นคลิปเลยก็คือเก็บให้ครบสามชาร์จแล้วก็ skill สองเกี่ยว แล้วมันจะโดน passive พอดี ถามว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมมันไม่ครับถ้าสมมุติฝ่ายตรงข้ามมีรองเท้าลบสถานะแล้วก็ dash ไวๆเนี่ยมันค่อนข้างลบได้อยู่ แต่ว่าถ้าจะเอาให้โดนง่ายในช่วงต้นเกมนะผมแนะนำหลักการนี้นะครับ คือการเก็บสามชาร์จเสร็จปุ๊บไปใช้ skill สองเกี่ยวปุ๊บยังไงมันก็จะโดน passive ถ้าคุณ skill สองโดนนะครับเพราะหลักการทำงานของ skill สองเนี่ยคือ มันต้องพูดยาวอ่ะเดี๋ยวผมอ่ะเดี๋ยว จะอธิบายการโจมตีปกติมันก่อนแล้วกันเอาเป็นว่าไอ้ตัวเนี้ยมันโจมตีไกลกว่าฮีโร่ปกตินะมันโจมตีไกลกว่าตัวตีใกล้ปกติแต่ว่ามันไม่ไกลเท่าตัวตีไกลคือมันตีประมาณกลางๆอ่ะมันอารมณ์ประมาณแบบ อืมประมาณซิลอ่ะแต่มันไกลกว่าซิลอ่ะคือซิลตีไกลถูกป่ะซิลมันเป็นฮีโร่ที่แบบตีไกลที่มันตีไกลอ่ะงงไหมฮีโร่ตีไกลที่มันตีไกลกว่าฮีโร่ฮีโร่ตีใกล้ที่มันตีไกลกว่าฮีโร่ตีใกล้อ่ะเออเข้าใจป่ะ นั่นแหละไอ้ทีเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นอย่างนั้น แล้วก็ passive มันอะประมาณระยะตีมันเลยพอดีอยู่ประมาณกลางๆระยะตีมันคือ passive มันพอดีแล้ว skill สองเนี่ย มันจะทำการผลักออกสำหรับศัตรูที่อยู่ใกล้เรา แต่มันจะทำการดึงมาสำหรับศัตรูที่อยู่ไกลเราเข้าใจป่ะคือถ้าศัตรูอยู่ไกลเรามันจะเป็นการดึงแต่ถ้าศัตรูอยู่ใกล้เรามันจะเป็นการผลักและการดึงกับการผลักเนี่ยถามว่ามันผลักแล้วมันดึงมาในระยะไหนการผลักกับการดึงเนี่ยมันเท่ากับระยะของ passive เราพอดีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเก็บได้สามชาร์จเนี่ยแล้วเราไปใช้ skill นี้ใส่เนี่ย มันก็จะเป็นการแบบโดนแบบโดนพอดีเนี่ยเงี้ยเห็นปะเห็นปะเมื่อกี้เก็บครบสามชาร์จปุ๊บเราดึงพอดีแล้วเขาอยู่ไกลไงด้วยความที่เขาอยู่ไกลมันเลยดึงมาแต่ถ้าเขาอยู่ใกล้ก็จะเป็นผลักออกอ่ะเนี่ยผมก็จะพยายามเก็บสามชาร์จแล้วไปดึงมันเพื่อที่แบบมันจะได้โดน passive พอดีเราต้องเข้าใจก่อนนะว่า skill หนึ่ง skill สองแล้วก็ ulti ของมันเนี่ยหากใช้โดนฮีโร่เนี่ยมันได้ passive หนึ่งชาร์จเหมือนกันแต่ skill หนึ่งมันเนี่ยเป็นการปล่อยเอ่อโซ่แส้กุญแจมือไปสองเส้นอ่ะสองเส้นอย่างเงี้ยเนี่ยฟึบคือถ้าโดนตรงปลายอ่ะมันจะติด stun อารมณ์ประมาณของเรียวมะแต่ถ้าไม่โดนปลายจะติด slow แทนแล้วก็นอกจากนี้ถ้าโดนปลายอ่ะจะได้สองชาร์จด้วยเพราะว่ามันเหมือนโดนสองเส้นอ่ะแต่ถ้าโดนเส้นเดียวก็คือติดแค่ slow แล้วก็ได้แค่ชาร์จเดียวเออนั่นแหละเนาะตอนนี้ผม ulti ว่าวถ้าผม ulti ไม่ว่าวอ่ะอาจจะได้สองเลยแต่ผม ulti ว่าวเลยได้แค่แพนด้าตัวเดียวเป็นความผิดพลาดเองแหละโอเคพูดมาตั้งนานละพูดถึง skill หนึ่งไปแล้ว skill สองไปแล้วใช่ไหมมาต่อไปเหลือ skill สุดท้ายละเมื่อกี้ที่ใช้ไปก็คือ ulti ผมพูดหมดแล้วทุก skill ใช่ปะใช่ปะยกเว้น ulti ใช่ไหมผมลืมแล้วเนี่ยว่าผมพูด skill หนึ่งไปยังพูดไปแล้วเนาะเออพูดไปแล้วมาเออเดี๋ยว passive มีเอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งคือถ้ามันปั่นโดนเนี่ยมันจะลด cooldown skill หนึ่ง skill สองแล้วก็ ulti ได้ด้วยแล้วแต่ละ skill เนี่ยลดไม่เท่ากันผมจำไม่ได้ว่า skill ไหนลดอย่างละเท่าไหร่บ้างเอาเป็นว่าไปหาอ่านกันเองแล้วกันผมจะไม่รีวิวละเอียดขนาดนั้น <laughs> ผมจำไม่ได้เว้ย <laughs> เลยไม่ละเอียดมากเริ่มมาที่ ulti นะครับ ulti จะเป็นการเนี่ยใช้ปุ๊บจะมีหนาม ulti ของเราชื่อว่าเวนอม <laughs> สงสัยอยู่เหมือนกันว่าคนสร้างมันไม่มีชื่อจะตั้งเลยใช่ไหมเห็นว่ามันเหมือนเวนอมเลยเอามาตั้งว่าเวนอมหรือเปล่าวะ ulti ชื่อเวนอมนะครับชื่อ ulti เลยมันจะเป็นการกระโดดปุ๊บจากนั้นปล่อยหนามไปข้างหน้านะครับมันจะเอ่อ damage เนี่ยมันจะเกินวง area นิดนึงคือ area มันเป็นวงกลมๆเล็กๆทุกคนก็เห็นเลยใช่ไหมว่าเวลาเราจะใช้ ulti มันจะมี area เนี่ยมาออกมาเป็นวงวงกลมๆแล้วก็ area ในการโดน skill เนี่ยจะเป็นวงกลมๆเล็กๆซ้อนไปอีกทีนึงซึ่งเวลาที่เราโดดไปปุ๊บอะมันจะปล่อยหนามไปข้างหน้าวงมันอะนิดนึงสรุปก็คือเราเราไม่จำเป็นต้องกะให้โดนวงพอดีก็ได้เรากะไปข้างหน้าวงนิดนึงมันก็ยังโดนอยู่ดีเพราะว่ามันเป็นการปล่อยหนามไปข้างหน้าด้วยคือข้างหน้าที่มันที่วงมันไม่โดนอะแต่ damage มันโดนอยู่ดีเข้าใจปะงงไหมผมว่างงแน่เลยวะเอาเป็นว่าทุกคนเห็นผมปล่อยใช่ไหมล่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายให้ทีตอนผมปล่อยอีกรอบนึงแล้วกันทีนี้เนี่ย ulti เราถามว่ามีเอฟเฟกต์อะไร ulti เรามีเอฟเฟกต์คือถ้าสมมุติว่าเราใช้โดนเนี่ยใช้โดนฮีโร่ศัตรูนะเราจะได้ buff buff คืออะไรบ้างคือตีแรงขึ้นตีไวขึ้นแล้วก็ค่าเจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์เวลแรก สิบเปอร์เซ็นต์ มั้งเวลเต็มรู้สึกจะยี่สิบห้าหรือไม่ก็เวลสองนี่แหละที่คือยี่สิบห้าผมจำไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่กันแน่ช็อตนี้ผมพยายามบะลาดนะเห็นป่ะพอผมใช้โดนแพนด้าปุ๊บเมื่อกี้ผมใช้ติดคือถูกป่ะแต่ว่ามันโดนเพราะว่ามันพุ่งเข้าไปข้างหน้ามันมีออกไปข้างหน้านิดนึงไงมันเลยไปโดนอ่าได้นะครับแบบเมื่อกี้แล้วก็จะสังเกตได้ว่าหลังจากใช้โดนแพนด้าปุ๊บแล้วผมไปตีเขาสองสามตี skill เขาสองสามทีเนี่ยเขาก็เจ็บมากแล้วเพราะมันได้ buff เจาะเกราะไงเป็นเปอร์เซ็นต์เออมันเลยแรงขึ้นบวกกับเราตีแรงขึ้นตีเร็วขึ้นด้วยคือ ulti มันดีมาก หลักๆผมมองว่าอยู่ที่ ulti เลยแหละตัวเนี้ย ทีนี้เนี่ยมันมีความสามารถหนึ่งคือถ้าหากว่ามันใช้โดนและฆ่าได้เนี่ย มันจะได้ buff เนี่ย สิบวิ คือ buff ทั้งหมดที่ผมพูดมาจะได้สิบวิแต่ปกติถ้าใช้โดนอย่างเดียวแล้วฆ่าไม่ได้มันจะได้สี่วิไง อ่ะ ทีนี้ถามว่ามันฆ่าง่ายไหมด้วย ulti ผมมองว่าง่ายเพราะว่า ulti มันเหมือน execute คือเป็น true damage แล้วก็ ยิ่งศัตรูเลือดน้อยยิ่งแรง แรงเนี่ยคิดจากเลือดเต็มศัตรูด้วยนะสมมุติศัตรูแบบเป็นตัวแท้งเลือดเยอะๆแล้วมันเหลือเลือดน้อยๆเนี่ยเราใช้ ulti ไปเนี่ยแรงมากเป็นพันเลยแล้วเป็น true damage ด้วยเคยทำสูงสุดคือ ulti มันคือ เจ็ดพัน เจ็ดพัน true damage เจ็ดพัน เลยนะ true damage ด้วยไม่ตายแล้วมันจะเหลืออะไรวะ ใช่ไหมล่ะ แต่ก็อย่างว่าแหละมันต้องเป็นศัตรูตอนเลือดน้อยด้วย เพราะฉะนั้นผมมองว่าการเล่นมันเนี่ย เอ่อถ้าเป็นหนึ่งหนึ่งนะสมมุติยืนกันหนึ่งหนึ่งในเลนไปยืนหนึ่งหนึ่งกับตัวอะไรการฆ่าคนใช้ ulti เปิด เพราะว่าเราจะมารอให้มันเลือดน้อยจากการโจมตีปกติเราแล้วก็ skill หนึ่ง skill สองอะ มันนานมาก เพราะว่ามันไม่ได้แรงขนาดนั้น เราควรใช้ ulti เปิดเพื่อฆ่าไปเลยอีกอย่างหนึ่งอะถึงแม้ว่าเรารอแล้วเรารอจน ulti มันฆ่าได้จริงๆอะเราจะเอา buff สิบวินั้นไปใช้อะไรถูกปะเพราะว่ามันเป็นแค่การหนึ่งหนึ่งในเลนเรา buff สิบวินั้นก็ทำได้แค่ตี creep ต่อ อย่างมากก็ตี creep กับตีป้อมต่ออะเออ ซึ่งผมมองว่าไม่มีประโยชน์ควรใช้ ulti ฆ่าไปเลยดีกว่ากด ulti เปิดไปเลยแล้วก็ตีให้มันตายๆไปแต่ถ้าใน teamfight เนี่ยเราสามารถเข้าจังหวะสองได้เพื่อ ulti แล้วฆ่าแล้วได้ buff สิบวิมามันจะบู๊ตัวอื่นต่อได้ไงใน fight เนี่ยอย่างเงี้ยผม ulti โดนปุ๊บดูเห็นป่ะนาคอสจะโดนแรงมากอ่ะตอนเนี้ยจังหวะเนี้ย passive ulti ผมหมดละ มันจะขึ้นให้บอกอยู่ข้างมันจะขึ้นบอกอยู่ข้างล่างนะครับ แต่ก็ยังได้อยู่เนี่ยปั่นโดนเห็นปะ ulti เรา cooldown ค่อนข้างไวนะไม่นานมากประมาณยิ่งผมออกเซตนี้ด้วยลด cooldown เยอะยิ่งไวเข้าไปใหญ่ อ่ะเดี๋ยวดูนะ ตอนนี้ยังไม่ ulti เดี๋ยวเราจะให้ดูสิทธิภาพประสิทธิภาพ ulti อ่ะผม ulti ปุ๊บเห็นป่ะไปข้างหน้านิดนึงเมื่อกี้ไม่โดนวง area ด้วยซ้ำอ่ะดูเห็นไหมดูเอลสูโดนดูอลิสโดน แรงมากถ้าเมื่อกี้เอลสูไม่ flicker เผลอๆเอลสูจะตายด้วยอีกตัวหนึ่ง อ่ะประมาณนี้ คือคือคุณภาพของ ulti มันเวลาที่เราใช้โดนแล้วเราไปตีผมเลยมองว่ามันเก่งที่ ulti อารมณ์ประมาณซานิสที่มันต้องมี ulti มันต้องมี ulti เปิด ประมาณนั้น แล้วทีนี้เนี่ยในเรื่องของ teamfight อ่ะเราสามารถเข้าจังหวะสองได้คือเราสามารถรอเพื่อนทำ damage ไปก่อนแล้วเราไปหาตัวใกล้ตายเพื่อฆ่าด้วย ulti เนี่ยได้ เพื่อที่เราจะได้วับสิบวิมาอ่ามาสู้ต่อผมมองว่ามันเก่งกว่าถ้าทำอย่างนั้น แต่ไม่ได้หมายความว่าเอ้ยไปดูไปดูผมมาปุ๊บเอ้ยพี่เขาสอนว่าเอ่อต้องรอ ulti last อะไรเงี้ยเอาแบบตอนศัตรูใกล้ตายแล้วแบบ <laughs> เพื่อนบวกอยู่ตุบตับตุบตับตุบตับเพื่อนตายแล้วตายหนึ่งตายสองตายสามยังก็ยังไม่เข้ายังรอ ulti จะเอาใกล้ตายเพื่อไปบู๊ต่ออันนั้นก็ไม่ใช่นะอันนั้นก็แพ้ได้นะ มันไม่ได้หมายความว่าแบบเออมันจะต้องแบบไอ้นี่เสมอไปแล้วเมื่อกี้มันกระตุกอะไรวะ ไม่ได้หมายความว่าผมบอกว่าต้องเข้าจังหวะสองเพื่อ ulti ค่ายได้เพื่อเอา buff มามันจะเก่งกว่าแล้วต้องทำเสมอไปต้องดูสถานการณ์ด้วยว่ามันน่าทำไหมเออถ้ามันไม่น่าทำก็อย่าไปทำถ้าแบบทีมเราแบบเอ่อบวกแล้วเนี่ยเราสามารถ skill หนึ่ง skill สองช่วยก่อนก็ได้ไม่จำเป็นต้องรอ ulti อย่างเดียวเอออะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ใน teamfight ควร ulti ฆ่าให้ได้ได้ buff สิบวิจะได้มาตีตัวอื่นต่อมันคุ้มกว่า แต่ถ้ามันไม่ได้ก็ใช้สดๆไปเลยก็ได้ไม่ต้องฆ่าเอาสี่วิก็พอละไปไล่ตบให้เพื่อนได้เอ่อให้เพื่อนได้ยืนสบายไล่ฆ่าตัวสำคัญให้เพื่อนได้ยืนสบายอะไรอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมคราวนี้มาพูดถึงความได้เปรียบกันบ้างผมมองว่ามันเก่งกับ fighter ด้วยกันเองแล้วก็เก่งกับแท้งสุดๆเลยคือแท้งจะแพ้มันตรงที่ว่า ulti มันเจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์ไงเหมือนกับฟาเรนติโนแล้วทีเนี้ยเออเรียกว่ายังไงดีล่ะน่าจะเห็นเซต item ผมใช่ไหมมันเป็นเซตถึกถูกปะคือมันควรจะเล่นถึกจริงๆทำไมมันไม่ควรเล่น damage มันตายง่ายมากถ้าเล่น damage แล้วมันจะไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยดูดินี่คือถึกนะเนี่ยยังโดนนาคอสไม่กี่ทีเนี่ยจะตายจะตายอยู่แล้วเนี่ยขนาดนี้ว่าถึกยังจะตายง่ายถ้าออก damage ทุกชิ้นบอกเลยว่าโดน carry เขายิงสองนัดก็ร่วงแล้วไม่ได้ทำอะไรแน่นอนเพราะว่าตัวมันเนี่ยเป็นระยะใกล้ ulti ก็ใกล้ skill สองก็ใกล้หนึ่งก็ใกล้ passive ก็ใกล้มันยังไงมันก็ต้องเข้าไปบู๊แล้วเข้าไปบู๊เราจะออก damage ล้วนมันไม่ได้ตัวเรามันไม่พิ้วแบบนาคอสที่จะจะไปออก damage ล้วนเข้าไปฟันทีหนึ่งโดดออกเข้าฟันทีหนึ่งโดดออกมันไม่ใช่อันนี้เข้าแล้วแม่งต้องเข้าให้สุดตัวเนี้ยประมาณนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างแพ้ตัว damage หนักๆคือมันเก่งกับ tank กับ fighter อย่างที่ผมบอกอะแต่ค่อนข้างแพ้ตัว damage หนักๆจริงๆถามว่าเรามี passive หมุนแล้วเด้งเลือดทำไมยังแพ้ตัว damage หนักอีกเอาจริงๆไหมผมเล่นอะผมตายระหว่าง passive อะบ่อยมากคือ passive มันจะบินพักหนึ่งบินตะไดตะไดตะไดแล้วก็ค่อยหมุนถูกปะตายกลางอากาศเลยมันยังไม่ทันหมุนนะตายละก็มี <laughs> จะบอกเลยว่านั่นแหละอย่างที่บอกและการที่จะหมุนโดนหลายตัวเพื่อให้ได้เลือดมาเยอะใน teamfight ก็ทำได้ยากมันไม่ใช่แบบคุณดูวงมันดิวงมันแค่เนี้ยมันจะไปหมุนอะไรให้มันโดนหลายตัวนอกจากศัตรูมันยืนยืนติดกันจริงๆแต่ใน teamfight มันยากนะที่จะศัตรูจะยืนติดกันได้ขนาดนั้นอะจริงปะเอออย่างมากก็กะเล็งก็โดนประมาณตัวหนึ่งสองตัวแหละมันก็ไม่พอที่จะรับ damage ที่โถมเข้ามาหาเราอยู่ดีมันจะแพ้ mage กับอ่า carry ครับมันจะแพ้ตัวระยะที่มี damage แรงๆหน่อยอันนี้คือจุดที่มันแพ้แต่จุดที่มันชนะผมบอกแล้วมันชนะ fighter ด้วยกันเองกับชนะแท้งอันนี้ค่อนข้างชนะเออแล้วก็ถึงแม้มันจะชนะด้วย fighter ด้วยกันเองก็ตามแต่มีอยู่ตัวหนึ่งอ่ะให้สองตัวเลยมันแพ้โอเมนมันแพ้โอเมนเวลสี่คือเวลสี่อ่ะสู้กับโอเมนอ่ะถามว่ามีโอกาสชนะไหมมีแต่ยากมากเพราะพอโอเมนขังเราปุ๊บยากมากที่เราจะใช้ passive ให้โดนมันเพราะว่าวงขังแม่งเล็กติดเดียวแล้ว passive เรามันขว้างก่อนระยะโจมตีปกติมันเข้ามาแนบชิดเรามันก็ไม่โดน passive เราแล้วมันเลยค่อนข้างแพ้โอเมนเวลสี่แต่เวลหนึ่งชนะแน่นอนแล้วมันแพ้ลิเออมันแพ้ฟาเรนติโน อันนี้แพ้ขาดเลย จริงๆ ไม่ว่าจะเวลไหนก็แพ้ขาดเลย คือฟาเลนติโนมัน true damage ใช่ไหมทุก skill สองแทบจะทุกฮิตอย่างที่รู้และ ulti ยังลดเกราะอีกต่างหาก แล้วฟาเลนติโนมันโดดไปโดดมา มันยากที่เราจะ passive ให้โดนหรือ ulti ให้โดนหรือ skill สองให้โดน โดยเฉพาะ skill หนึ่ง skill สองเราเนี่ยมี delay การปล่อย คือกดแล้วประมาณ ศูนย์จุดสาม วิเพิ่งออก มันจะเลยจะค่อนข้างแพ้ฟาเลนติโนครับผมมองว่า อ่ะ ประมาณนี้เนาะ และเซต item ก็ผมก็ว่าประมาณนี้แหละ ตอนแรกมีความคิดที่อยากจะออก Feral Tooth ด้วย แต่คิด แต่ผมเล่นมาบ่อยแล้ว เล่นบ่อยมากก่อเกิดดีกว่าวะ Feral Tooth ไม่ไหวจริงๆ เพราะขนาดออกของถึกขนาดนี้ยังตายง่ายเลยครับนะ ก็เลยคิดว่าแนะนำเป็นเซตนี้คนเอาไปเล่นเป็น offlane นะเคก็ประมาณนี้ skill กับอ่าการแพ้ทางแล้วก็ความได้เปรียบของมัน ถามว่ามันเก่งไหม ผมมองว่ามันเก่ง แต่มันพูดได้ไม่เต็มปากว่าเก่ง คือเข้าใจปะมันเก่งแล้วแต่มันเหมือนแบบ มันยังขาดอะไรไปหน่อยๆนึงอ่ะ มันยังขาดความพิ้วไป มันพิ้ว มันพิ้ว มันพิ้วตรง passive เพราะว่าลบสถานะแล้ววิ่งเร็ว แต่ passive มันบังคับไม่ได้ว่าให้มันออกมา มันไม่เหมือน skill ที่กดปุ๊บ เหมือนช้าง กด ulti ล้างสถานะปุ๊บวิ่งออก ตึ๊ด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 พ้น ไม่ใช่ อันนี้มันต้องตีเพื่อเรียก passive ออกมา แล้ว teamfight จริงๆอ่ะ เราไม่ได้ออกของตีไว เราออกของถึก ความแม่งจะตวัดแต่ละเส้นให้ครบสี่ชาร์จแม่งยากมาก อ่าบางคนอาจจะถาม อ่ะพี่งั้นก็ใช้ skill ดิ ก็ก็ใช่ แต่ว่ามันก็วิ่งเร็วก็จริง แล้วลบสถานะก็จริง แต่มันก็ไม่ได้นานศัตรูมันก็ไล่เราได้อยู่ดี พวก assassin ที่พิวๆมันตามเราทัน เออสรุปก็คือมันขาดการหนีนั่นแหละ มันเข้าแล้วแม่งต้องเข้าให้สุด เอาง่ายๆเหอะ แล้วบวกกับมันตายง่ายเลยด้วย ถึงเข้าสุดก็อาจจะแรงดูงั้นๆ ผมเลยมองว่ามันไม่เก่งในการ teamfight ห้าห้า มากเท่าไหร่ มันอารมณ์ประมาณ sup ที่แบบ teamfight ห้าห้า มันจะเล่นยากหน่อย เพราะว่าโดน slow โดน stun แบบ sup อะที่โดน slow โดน stun แม่งผลักใครไม่ได้เลย teamfight ห้าห้า สมัยเนี้ย ผมเลยมองว่ามันเก่งประมาณสามคนขึ้นไปที่ศัตรูแบบมีสามคน ไม่ใช่สามคนขึ้นไปสามคนลงมาศัตรูต้องตั้งแต่หนึ่งคนถึงสามคนมันถึงจะเก่ง อ่า ประมาณนี้ ถ้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยยิ่งเก่งเลย แต่ถ้าห้าห้าจะยากนิดหน่อย อ่านะครับ ประมาณนี้สรุปก็คือ เก่ง อ่า พูดอีกครั้งเก่ง แต่เก่งไม่สุดประมาณนี้เนาะใครจะซื้อมาเล่นก็ลองได้ครับ ผมค่อนข้างว่าพูดไปหมดแล้ว item ก็มีแล้ว rune ก็มีแล้ว แพ้ทางได้เปรียบมีแล้ว แล้วก็วิธีระวังก็คุณก็พยายามอย่าโดน ulti มันแล้วกัน ถ้าสมมุติไปเจอตัวมันนะ พยายามอย่าโดน ulti กับ passive แค่สองอย่างนี้พอเป็นหลักๆเลย เวลาที่เราไปเจอมันในเลนนะครับ โอเคก็แค่นี้แหละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ